สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวติ๊กนะครับผม FC เสี่ยติ๊กรถเกี่ยวข้าวซิ่งอุดรนะครับ มื้อนี้ครับผม บ่าวติ๊กก็เตรียมรถเตรียมลาออกทำงานแล้วครับ ออกไปสองคันครับ เกี่ยวข้าวครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็จะเกี่ยวครับมื้อนี้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาครับพี่น้องมื้อนี้ ไถนาพร้อมครับ โอ้ นาก็ได้เกี่ยว เอาได้บ่ล่ะ รถก็จะไปทำงานไถนานะครับ มื้อนี้ออกสองคัน อันนี้ก็จะไปเกี่ยวข้าวครับ โอ้ แดดคักขนาดเด้อมื้อนี้ก็ได้
มันเอารถไปเอาเครื่องไว้สองรถ มื้ออื่นเอาเครื่องเอาไปใส่น้ำ
มาว่างครับ เอาไปเกี่ยวข้าวครับพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่เตรียมตัวครับ ออกไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาครับ รถออกไปเป็นสองคันครับ ไถนาก็สิได้ไปไถครับ แต่ว่ามื้อนี้จะได้ไปเกี่ยวข้าวซะก่อนครับ เช็ครถเช็คลาเสร็จเรียบร้อย พร้อมออกเดินทางครับ พร้อมออกเดินทาง พร้อมออกเดินทาง ครับ เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับผม